นักเขียนเผยไม่ได้จบแบบนี้บทคุณจันทร์เวอร์ชั่นแตงโมนิดา เรียกได้ว่าสำหรับละครฟอร์มยักษ์ที่หลายคนให้ความสนใจและติดตามกันอย่างล้นหลามสำหรับเรื่องคุณชาย ละครหรือซีรีส์วายที่บอกเล่าถึงเรื่องราวความรักของชายรักชาย ที่ต้องปิดเป็นความลับและสงครามการแย่งชิงอำนาจ จากสมาคมห้ามังกร โดยมีนักแสดงนำคือฟิล์มธนภัทรและแจมรัชตะ รวมไปถึงนักแสดงมากฝีมืออีกคับคั่ง ซึ่งแน่นอนว่าตั้งแต่ละครเรื่องนี้ออนแอร์เป็นตอนแรกหลายคนก็ตั้งตารอชม และให้การต้อนรับเป็นได้เป็นอย่างดี โดยหนึ่งบทบาทที่หลายคนพูดถึงมาตลอดก็คือบทคุณจันทร์ที่นำแสดงโดยเป้ยปานวาดเนื่องจากหลายคนทราบกันดีว่าก่อนที่สาวเป้ยได้มารับบทนี้บทคุณจันทร์เคยเป็นของนักแสดงสาวผู้ล่วงลับอย่างแตงโมนิดามาก่อน โดยตอนนั้นสาวแตงโมได้มีการถ่ายทำบางฉากเสร็จไปแล้วหลายตอน แต่เนื่องจากการถ่ายทำไม่ได้เรียงลำดับตอนไว้จึงทำให้ไม่สามารถนำฉากที่เธอแสดงไว้มาร้อยเรียงออกมาให้รับชมได้อย่างสมบูรณ์ ทางทีมงานจึงได้มีการหานักแสดงใหม่มารับบทนี้แทน นั่นก็คือสาวเป้ยปานวาดนั่นเอง นักเขียนบทเรื่องคุณชายอย่าง 111 Right ก็ได้ออกมาเปิดเผยผ่านทางทวิตเตอร์ถึงบทคุณจันทร์ในเวอร์ชั่นของแตงโมนิดานั้นไม่ได้จบอย่างที่ทุกคนเห็นโดยเขาได้ระบุว่าอย่างที่รู้ว่าเกิดเรื่องเศร้าขึ้นกับคุณแตงโม ช่วงนั้นทางทีมเขียนบทไปได้ประมาณหนึ่งแล้วพอทราบข่าวถึงแม้จะไม่ได้สนิทสนมส่วนตัวแต่การจากไปของคุณแตงโมนั้น กระทบความรู้สึกของคนเขียนจนต้องเปลี่ยนชะตาของแม่จันตัวจันนั้นร้ายกว่านี้มีจุด turn ที่หันกลับมาไม่ได้ และต้องจบที่ชีวิตแต่พอเกิดเรื่องขึ้นทำให้เราใจหายมาก ยิ่งได้รู้ว่าชีวิตของคุณแตงโมกำลังจะเข้าที่เข้าทางกำลังจะมีความสุขก็ยิ่งสะท้อนใจ จึงอยากให้ตัวละครที่เธอมีส่วนร่วมเรื่องสุดท้ายได้พบโอกาสที่สองได้พบกับชีวิตที่มีความสุข จึงได้จันในเวอร์ชั่นที่ร้ายแต่น่ารักอยู่บ้างทำชั่วไม่ขึ้นทำอะไรไม่เคยสำเร็จ ขยันช็อต feel และมีจุด turn กลับมาได้ โลกเรามันเศร้ามากพอแล้วเราอยากให้คุณชายให้ความหวังบ้าง และนั่นก็ทำให้เหล่าแฟนละครหลายๆคน เห็นด้วยจำนวนมากที่ได้มีการปรับบทบาทของแม่จันให้กลับมามีชีวิตที่มีความสุขอีกครั้ง และหลายคนยังคงแสดงความคิดเห็นถึงการอาลัย และคิดถึงนักแสดงสาวผู้ล่วงลับอย่างมากมายเลยทีเดียว ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ